มาทั้งตัวเลยกอดพวกผมเลยอุ้มได้ไหมอุ้มไม่ได้จิ้มลงไปเลย นี่ ข้ามตาสวดกับบัดนี้ละบัดที่นี่
เส้นยาวด้วย
แล้วดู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 
เส้นโคตรยาว
โอ้โห ปาด หอยแอนโอตาเตะเอ้ยหอยอะไรนะหอยเชลล์ใหญ่มากอ่ะ
เขาเห็นเรา
มาค่ะทุกคนมือนี้ตั้มยูโอชิเน่สาขาขอนแก่นค่ะมากับพี่กี้พี่กี้ถ่ายอยู่ข้างในแล้วไปเบิ่งว่าพี่กี้แล้วมีอีหยังให้เขากินแหน่ไปเลย อุ้ยบิ๊กคนเยอะมาก คนอย่างเยอะอันนี้คือต่อคิวนะคะจิมี่มาอีกได้พอเขาจะโทรจองคิวออนไลน์กับมี่ฮัลโหลสั่งแล้วพี่กี้สั่งไว้รอแล้วค่ะมากับพี่กี้ค่ะ
จะมาลองขอนแก่นดูว่ามันจะแซ่บแค่ไหน
ถึงไหมถึงขอนแก่น
ถึงขอนแก่นไหม
แซลมอนยกตัวแค่590โอชิเน่เขาจัดให้ค่ะวันนี้ผู้ใดกินได้กินไหวมาเลยค่ะเบิงมาทั้งตัวเลยกอดพวกผมเลยอุ้มได้ไหมอุ้มไม่ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรปลาร้า ต่ำซ้ายต่ำก็ต้องเป็นแซลมอนเส้นแบบนี้เด้อนี่ ตามลายแซลมอนเลยค่ะทุกคนโอ้โห จิ้มลงไปเลย นี่ ข้ามตาสวดกับบัดนี้ละบัดที่นี่ สดมากบอกเลยหวาน
ขอด้วยหน่อยนะรู้เขามีน้ำจิ้มตัวนี้
เป็นน้ำยำแล้วก็เป็นอันนี้ด้วย
ไม่แต่ปอนอยากกินแบบ
แบบเส้น
ไม่ได้นะเส้นยาวด้วย
แล้วดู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 
เส้นโคตรยาว
ยาวเส้นความยาวจากขอนแก่นฮอดอุบล
เป็นไง
ไหวไหมไหวบ่
อย่าออกนะอย่าออกนะ ดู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 หน้านู่นดูหน้า
ดูหน้าดูหน้าออกไหม
ไม่ออกหมดหมด
ดูกองเชียร์ก่อนกองเชียร์
ตามก็จะลองจิ้มน้ำจิ้ม ตัวนี้สูตรปลาร้าที่เขาทำมาเหมือนตำแซลมอนนะนี่ อร่อยกินแบบเขาจุ่มอย่างนี้นะเขาเรียกว่ามายองเนสไหม
ใช่คืออร่อยจริง ใช่
โอ้โหวิครั้งแรกเลยนะเนี่ย ปาด หอยแอนโอตาเตะเอ้ยหอยอะไรนะหอยเชลล์ใหญ่มากอ่ะ
หอยเชลล์
หมดนี่799ปาดใครกินได้ก็กินไปเลยค่ะซาซิมิ9อย่างค่ะทุกคน
โคตรแน่น
ดูทุกคนโอ้ยตอนนี้คอร์ดว่างอะไรวะหนักไม่ไหวละหนักแห้งอีหลีค่ะ มาเดี๋ยวตั้มจะกินกุ้งหวานกุ้งหวานอาร์เจนตินาใช่ไหมพี่กี้นี่
ใช่
ดูค่ะ
เป็นกุ้งหวาน
ไม่เคยกินตัวใหญ่ขนาดนี้เลยนะพี่กี้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เนื้อกุ้งจะหวานฉ่ำกรุบๆเลยเดี๋ยวกินด้วยกินด้วยกินด้วย
หวานจริง
เราต้องกินคนละตัวครับ
อร่อยมาก
หัวมันโคตรหวานเลยพี่กี้อร่อยอ่ะ <laughs> อย่างซีน ดีไหม
จิ้มดีมากข้าวหอยเรา
ทำเลยค่ะ
โอ้ยฉ่ำมาก
นี่นะเดี๋ยว
มัน โรยไข่
แล้วสดครับ
ขอตอบ
โรยไข่แซลมอนมาด้วยอ่ะ
ได้
สดเลย
ซอสเลย หอยสองตัว
บอก
เอ้าใส่มาหอยสองตัวเลยเหรอ โอ้
ข้างล่าง
ใส่มาให้เต็มฝาไปเลย
เต็มฝาเต็มโป
เฮ้ยเดี๋ยวรอด้วยรอด้วยรอปงรอปง เขายำมาแล้วมันจะมีไข่แซลมอนแล้วก็มี
สาหร่ายวากาเมะ
สาหร่ายวากาเมะด้วย
แต่เราก็ยังอยู่แซลมอน
เพิ่มได้จ้า
เราก็ยังอยู่แซลมอน
มุกออนไม่ได้นะ
แซลมอนคือดีมาก
เพิ่มได้จ้า
หอยเชลล์คือใหญ่มาก
หอยเชลล์อันนี้ขออนุญาตอย่างนี้เลยนะ
เดี๋ยว
ใหญ่
หอยมันกรึบอ่ะมันแน่น มันหวานอ่ะบิ๊กหอยเชลล์กระทะร้อนค่ะแต่ว่ามาโดนแล้วก็ไม่ได้บ่ห่อน ชิ้นใหญ่มาก
หอยเชลล์อบชีสน่ะ
หวานอย่างนี้ก็น้ำตาลแล้วล่ะจ้า
อร่อย
อร่อยไหมซูชิหน้าเนื้อวากิวค่ะ อ่ะปอน
ครับ
มาหวานน้องเหนื่อยละไอ้น้องผัวละ ดีไหม เปิดประสบการณ์ของปอน พาปอนมากินอาหารญี่ปุ่น ปกติกินแต่
ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บมาขอนแก่นก็เลยพามาจิ้มโอชิเน่ขอนแก่นค่ะซูชิแซลมอนโปอูนินิดนึงนะคะเนี่ยงัด งัดโหลด ดีทำนี้ก็ดี
นี่หมูทาโกะโห
อร่อยอร่อย
สุดยอดยัดเลย
ต้องใส่วาซาบิด้วยวาซาบิด้วยดีดีมาก
ดีไหม
ดีเห็นเขากินกัน เอาเหมือนกันเหรอวะ ยัดโหลดเนาะ โหสุดยอดมือสั่น
ดี
อุ้ยอร่อยว่ะ
ดีไหม น้ำจิ้มอร่อยเนาะมันเป็นคล้ายๆน้ำยำ
อุ้ยน้ำยำกลายเป็นน้ำยำแซ่บเลยนะ
เข้ากัน
อร่อยอร่อยชอบ ตัดเลี่ยนได้ดีมาก อุ้ยชอบอ่ะชอบน้ำยำปลาร้าชอบเลย ชอบ
เหมือนที่พี่บอกต้องใส่วาซาบิ
สดค่ะที่ร้าน จึงมาก
มันข้นมัน
อุ้ยอร่อยนี่เลยคือเป็นปลาที่ชอบมากสุดละอิซูมิไดที่เนี่ย น้ำจิ้มปลาร้าเหมือนเดิมเพราะอร่อย
บางครั้งมันต้องแบบว่า
เอาสักกุ้งเขาแบบว่าราคาสูงๆแบบ เรื่องก่อยกุ้งบ้านด้วย
คือจังกุ้งอ่ะบ้านก้อยกุ้งหวานของแหละ
พักท้องเหรอ ก็พักท้อง
อืม หวาน
ถ้าผู้ใดอยากกินค่ะพี่น้องคะโอชิเน่สาขาขอนแก่นค่ะ ราคาเป็นยังไงบ้างพี่ติ๊กกี้
จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าใครมาก็คือ 590นะก็คือพวกเซตแซลมอนซาซิมิอ่ะก็ได้มีบางตัวแล้วเนี่ยอย่างเหมือนในถาดเนี้ยจริงๆอ่ะก็กินได้แล้วแต่จะกินไม่ได้แค่บางตัวแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจัดหนักจัดเต็มก็ 790 ไปเลย
จบเลยจบครบเลยเนาะ
แต่จริงๆถ้าเกิดว่าใครแบบกลางๆก็ 599ป่ะ
ใช่ใช่599เริ่มต้นถ้า599ได้กินแล้วพวกแซลมอนซาซิมิพวกอย่างเงี้ยได้กินแล้ว
ใช่แต่เพียงแต่ว่าจะไม่มีกุ้งหวานกับหอยนางรมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นปลาอิซูมิไดที่มันเป็นปลาที่แพงหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะจัดหนักจัดเต็มก็
ค่ะ ใช่ ค่ะ
790คิดว่าคุ้มมากเลยนะเพราะว่าปลาน่ะ
มันคุ้มนะ
มันสดจริงๆทุกคนเพราะว่า
คุณภาพดีอ่ะ
ใช่ดูสีดูสีก่อนดูสีมันคุ้มมาก
คุณภาพดีมาก แล้วเรากินนะชิ้นใหญ่ๆนะกี้กินไปอ่ะคือมันอ่ะ
ชิ้นละครึ่งกิโลอ่ะ
มันไม่มีความคาวเลยเว้ยเพราะว่าปลาเขามันสดมากเนี่ยมันไม่มีความคาวความเมือกเลยเว้ยเนี่ยดูดิชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ใช่ เขาทำดีมากพี่กี้ไม่มีก้างเลยไม่มีก้าง
ใช่ ไม่กินแล้วค่ะอิ่มแล้ว
<laughs> ดู
รู้ทันรู้ทันรู้ทันเลยนะ
เอาพี่น้องคะถ้าใครอยากกินอยู่ที่โอชิเนะสาขาขอนแก่นนะคะพี่น้อง
แล้วจะบอกว่าดูแลการบริหารงานโดยเชฟบุญธรรม
ใช่
ก็คือเชฟที่มีชื่อเสียง มากๆในการทำอาหารญี่ปุ่นใช่ในคือว่าพูดชื่อเชฟบุญธรรมมาใครๆก็รู้จักอ่ะยังไงก็มากินกันได้ที่โอชิเนะขอนแก่นครับ
ดังในประเทศไทยด้วย ค่ะ อุ้ยต้องขอบคุณพี่กี้มากเลยที่พามาเปิดประสบการณ์ที่นี่
คือเราจะมาเที่ยวขอนแก่นทั้งทีเราก็ต้องมา
แซ่บๆเนาะ
แซ่บๆก่อนแล้วเราค่อยไป
แนวแซ่บๆ ลอง
จวดๆ
แมน มา หาแนวบำรุงไตแล้วก็ไปหาหมอแม่นบ่
แล้วก็ไปหาแนวบำรุงตับต่อ
ใช่ <laughs> เอาค่ะพี่น้องคะถ้ามาคลิปนี้อยากให้มากินรีวิวอาหารประเภทแบบนี้ได้ดูกะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ตามนำด้วยค่ะพี่น้องฝากไปกดติดตามพี่กี้บ่ต้องฝากดอกฝากคนที่ดูพี่กี้มาดูตั้มด้วยนะคะ <laughs> เอาไปแล้วค่ะพอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้า
บ๊ายบาย